คนที่เดินจากไป ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาถึง อี พี ที่แปดนะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนั้นที่เขาเดินจากคุณไปตอนนี้นะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ มันมีความรู้สึกเปลี่ยนไปหรือยังนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไง เรามาส่องดูเขากันนิดนึงนะคะ มาดูกันก่อนเลยค่ะว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของใคร พลังงานของใครกันบ้าง โอ้ แค่ถามไม่กี่คำ ไพ่กระเด็นออกมาเป็นไพ่สามเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ใครที่มีบุคลิกลักษณะของคนที่เขาเรียกแม่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่รอบคอบมากๆ อาจจะเรื่องเยอะนิดนึงชอบวางแผน อุ๊ย พี่เมย์อย่าว่าสิว่าเรื่องเยอะ ไม่เยอะ เพราะว่าเป็นคนรอบคอบ วางแผนนะคะ จะทำอะไรเนี่ย เช็คแล้วเช็คอีก ให้มั่นใจนะคะ ให้มั่นใจแล้วถึงจะลงมือนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าละเอียดมากๆนะคะ นั่นถ้าเป็นพลังงานของคุณแล้วเราก็ นี่คือคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ และเป็นคนที่ใจคอหนักแน่นนะ รักใครแล้วรักแล้วรักเลย แล้วเป็นคนมีจิตใจมั่นคง รักเดียวใจเดียวรักฝังใจก็คือ คุณเจ้าของคลิปนี้นั่นเองนะคะ มาดูอีกนะคะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของใครกันนะคะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานของใครกันเอ่ย คนที่มีสัมผัสพิเศษนะคะ เขาเรียกว่ามีเซนส์สัมผัสพิเศษ หรือคนที่สามารถหยั่งรู้เรื่องราวที่คนอื่นไม่รู้แต่คุณสามารถรับรู้ได้นั่นเองนะคะ มีลักษณะของคนที่มีเอ่อความพิเศษทางจิตวิญญาณนะคะ มีการรับรู้หรือมีเซนส์สัมผัสพิเศษนั่นเองนะคะ เป็นบุคลิกลักษณะของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกที่ลึกลับน่าค้นหานะคะ เขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนตัวบางครั้งบางเรื่องบางราวเนี่ย คุณน่ะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเก็บงำเก็บซ่อนไว้นะคะ ไม่เปิดเผยตัวตนให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วตัวตนของคนของคุณเป็นอย่างไร คุณจะมีบางมุมที่คุณซ่อนไว้และไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วตัวตนของคุณมันมีอีกบางมุมอีกแง่มุมหนึ่งที่ใครไม่รู้ ถ้าคุณมีบุคลิกลักษณะนี้นี่คือคลิปนี้คือพลังงานของคุณนั่นเองนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งนะคะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของใคร พลังงานของใครอีกคะ ของธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่บ้างานเหลือเกิน คนที่มีอะไรเยอะแยะที่จะต้องทำวันๆนี่มีปัญหาให้ขบคิดเยอะมาก มีปัญหาให้ต้องแก้ไขเยอะมาก แต่เรื่องเกี่ยวกับงานและเกี่ยวกับเงินนะคะ คนคนนี้มุ่งหวังนะคะ ก็คือพลังงานของ เอฟ ซี พี่เมย์ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ และก็คนธาตุดิน พฤษภกันมังกรกับเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็คนที่มีเซนส์สัมผัสพิเศษอย่างคนธาตุน้ำนะคะ เราก็ก็คือเอ่อไม่ใช่ธาตุน้ำสิธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ คนส่วนใหญ่ของธาตุลมเขาก็จะมีเซนส์สัมผัสพิเศษนะคะ เรามาดูนะคะว่า คนที่เดินจากคุณไปตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร แต่ก่อนอื่นไปดูบุคลิกลักษณะของเขาก่อนนะคะ บุคลิกลักษณะของเขา เขาเป็นใครกันเอ่ย คนที่เดินจากคุณไปมาดูสิคะว่าตรงใจไหม ตรงกับคนของคุณไหม ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่มีความเมตตานะ เป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากๆ มีความรื่นรม มีความโรแมนติก วาจาอ่อนหวานไพเราะ เป็นคนที่สุภาพนะคะ คนคนนี้คือบุคลิกลักษณะของคนที่เดินจากคุณไปนั่นเอง แต่ว่าพลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ มันมีหลายเรื่องราวที่ค้างคานะคะ มันมีสิ่งที่อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำนะคะ จังหวะเวลาที่มันมีหลายเรื่องที่จะต้องจัดการ แต่ยังจัดการไม่ได้เรียบร้อยทุกเรื่องนั่นเองนะคะ มาดูอีกว่าคนคนนี้เป็นใครนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The World นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ต้องการจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ในจิตใจของเขาในสิ่งที่เขาคาดหวังและคาดหมาย ต้องการเป็นคนที่มีทุกอย่าง เป็นคนที่สามารถจะเสกสรรได้ทุกอย่าง มีทุกสิ่งอย่างฝัน เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง อยากประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ มันอาจจะเป็นอีกหน อีกเหตุผลหนึ่งให้ทำให้คนคนนี้ห่างไกลแล้วก็เดินจากคุณไปนะคะ เพราะว่าในหัวจิตหัวใจในความรู้สึกของเขาการเป็นตัวของตัวเองของเขาเนี่ย คนคนนี้บอกเลยว่าโหยหาการประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาต้องการเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คนคนนี้อยากจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าความรักมันทำให้เส้นทางทางการเงินและการงานของเขามีอุปสรรคหรือว่าเป็นขวากหนาม เขาก็จะเลือกการงานและการเงิน เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จและเป็นคนที่มั่งคั่ง โลกทั้งใบอยู่กับเขา คือเขาสามารถจะทำอะไรก็ได้นะคะ คนคนนี้เขามองว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้ว โลกนี้มันจะเป็นโลกของเขา เขาจะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างใจ เพียงแต่ว่าเขามีพลังอำนาจความมั่งคั่งร่ำรวยและชื่อเสียงเงินทอง เขาก็จะได้ทุกสิ่งอย่างที่เขาต้องการ นี่คือบุคลิกลักษณะของเขาแล้วก็ตัวตนของเขาอยากจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง และสิ่งสำคัญคือเรื่อง ชีวิตของเขาและรากฐานความมั่นคง นี่ไงคะไพ่ขึ้นมานะคะ คนคนนี้นะคะ คิงถือเหรียญคือคนที่มุ่งมั่นมากๆที่จะประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ต้องการความมั่งคั่ง กษัตริย์ถือเหรียญบุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่นนะ รักใครก็รักจริงนะคะ แต่เป็นคนที่อย่างที่บอกเพราะว่าไพ่ขึ้นมาประกอบกันนะคะ ไพ่ประกอบกันนะคะ มันมีหลายเรื่องราวที่เขาจะต้องทำ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้ความมุ่งมั่นของเขาอยากจะเป็นคิงถือเหรียญ อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นี่คือบุคลิกลักษณะของเขา เขาต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เป็นอุปสรรค เขาจะกำจัดอุปสรรคนั้นออกไป แล้วก็จะมุ่งหน้าไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย บุคลิกลักษณะของเขานะ ขึ้นมาอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใบนี้เป็นราชินีถือไม้เท้า มีความมุ่งมั่น มีความบ้าคลั่งในการทำงาน และเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันนะคะ เป็นคนที่พูดแบบไม่เกรงกลัวใคร นึกจะทำอะไรทำเลยตามใจฉัน ถ้ามันไม่ผิดมันไม่เดือดร้อนใครฉันจะทำ ไม่ว่าใครนะคะ จะทัดทานเขาก็จะไม่ฟัง เขาจะมีความดึงดัน มีความดื้อ แล้วก็มีความใจร้อนอยู่ในตัวเอง แต่เขาเป็นคนที่เก่งเรื่องงาน เฉลียวฉลาดกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามากๆ แล้วมีความหลงใหลในการทำงาน ไม่ว่างานกิจการใดๆที่เขาได้ทำ เขาจะมุ่งมั่นเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คนคนนี้มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แล้วเป็นคนที่รักการเดินทางชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบหยุดนิ่งนะคะ เขาจะพัฒนาตัวตนของเขาไปเรื่อยๆนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ มาดูอีกบุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาประสบกับปัญหาเรื่องราวของความรัก รักสามเศร้าเราสามคน หรืออาจจะมีบุคคลที่สาม เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ที่ทำให้ต้องเดินจากไปก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะว่ามันมีความยุ่งยากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันมีเรื่องการประสบปัญหานะคะ กับเรื่องราวของคนมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ มันจึงทำให้เขาตัดสินใจเดินจากไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะกับคนคนนี้นะคะ อาจจะตีว่าเป็นมือที่สามไม่ได้นะคะ พี่เมย์ไม่ได้อ่าน ไม่อ่านด้านเดียวแล้วกันเนาะ มือที่สามก็อาจจะเป็นไปได้ หรือบุคคลที่สาม คนที่แวดล้อมเกี่ยวข้อง คนที่เป็นครอบครัวเป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทก็เป็นไปได้นะคะ มีความมีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้ต้องห่างไกลกันไปหรือว่าจะต้องเดินจากกันไป อาจจะมีหลายเหตุผล เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้นะคะ พลังงานชีวิตของเขานะคะ เขาประสบพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นมาหนึ่งเหรียญ ตอนนี้คนนี้กำลังมีโชคมีลาภเรื่องทางการงานการเงิน เขามีโชคก้อนใหญ่เรื่องทางการเงินนะคะ คนคนนี้ถ้ายังไม่ได้รับโชค เส้นทางของเขาณตอนนี้มันจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา มันจะมีลาภก้อนใหญ่เข้ามา โชคดวงของเขา ณตอนนี้พลังงานของเขานะคะ บอกเลยว่าเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของความมั่งคั่ง แล้วก็โชคลาภเงินทองนั่นเอง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มาดูอีกว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไร เป็นคนที่ขี้หึงหรือเปล่านะคะ หวงแหนนะคะ ถ้าอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วแล้วก็เขาจะเป็นคนที่หวงมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่อยากจะเก็บไว้คนเดียว เป็นคนที่หวงของที่เป็นสมบัติของตัวเอง หรือถ้าเป็นคนรักของตัวเอง เขาก็จะเป็นคนขี้หึงมากๆ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคนรักของเขา ไม่อยากให้ใครเข้ามาก้าวไม่มาใกล้ชิดมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรื่องเยอะนิดนึง ขี้หึงมากๆ ก็หมายความว่าคุณเขาจะต้องรู้ทุกสถานการณ์ของคุณ เขาจะต้องรู้นะคะว่าคุณอยู่ที่ไหน ไปที่ไหนอะไรกับใครยังไงกับเมื่อไหร่ใช้เวลาประมาณไหนนะ ถึงบ้านเวลาไหนนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่เยอะมากๆ เพราะว่าอะไรนะคะ ทุกฝีก้าวเลย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เขาจะมองว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณนั้นน่ะ มันคือความรักและความห่วงใย แต่จริงๆแล้วมันคือความหึงหวงที่เขามีนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูอีกนะคะ ว่าคนคนนี้สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ เขาณตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ต้องการนะคะ ความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่สร้าง คอมมิตเมนต์ หรือว่าพัฒนาไปถึงขั้นที่มีการแต่งงานมีครอบครัวมีลูกนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ คนที่เดินจากคุณไปตอนนี้พลังงานเขาพร้อมแล้วนะคะ มีเงินนะคะ เป็นคนที่มีเงิน เป็น เป็นคนที่มีโชคมีลาภ แล้วตอนนี้ต้องการชีวิตคู่ ต้องการจะประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่ครอง พลังงานของเขาคือไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress ไพ่ The Empress ขึ้นมาคือไพ่แห่งความพรั่งพร้อม การที่พร้อมที่จะมี ชีวิตคู่หรือมีครอบครัวนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรอีก ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าเขานะคะ เขาเรียกว่าพลังงานของเขาในตอนนี้พบเจอกับเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดนะคะ สิ่งที่ได้รับก็คือผลแห่งการกระทำของเขา ไม่ว่าเขาจะได้ทำอะไรลงไปจากอดีตที่ผ่านมา ผลแห่งกรรมนั้นกำลังเกิดขึ้นกับเขาอยู่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องร้ายเขาก็ได้รับผลที่เกิดขึ้นที่ในทางที่ไม่ดีนะคะ อาจจะมีเรียกว่าส่วนลึกของจิตใจมีความรู้สึกผิดนะคะ หรือมีความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวที่มันเป็นผลของการกระทำของเขา ที่เขารับผลแห่งการกระทำอยู่ตอนนี้ แต่ชีวิตเขาดีๆนะทุกคน เพราะว่าอะไร เขากำลังมีโชคลาภ แล้วก็มีพลังงานแห่งความพร้อมที่จะมีครอบครัว นี่ไงอีกใบหนึ่งดูสิ พลังงานของเขาเราถามพลังงานของเขาคืออะไร ตอนนี้พลังงานของเขาพร้อมที่จะมีครอบครัวอย่างมากๆเลยนะคะ แสดงว่าคนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้วมีความมั่งคั่ง และณตอนนี้ถึงเวลาที่เขาอ่ะจะพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อก้าวไปสู่การมีครอบครัวอันอบอุ่นแล้วก็มีทายาทนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคนคนนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะ เข้าประเด็นกันเลยว่า คนที่เดินจากคุณไปคนนี้ ตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ คำถามนี้นะคะ ไพ่ทารอตค่ะ ตอนนี้คนที่เดินจาก เอฟ ซี พี่เมย์ไปเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับ เอฟ ซี พี่เมย์คะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Judgment นะคะ อยากจะให้ความยุติธรรมไม่ว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดคืออยากให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในเส้นทางของความรักระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ ไพ่ The Judgment ขึ้นมาอาจจะเป็นคนที่มีราศีตุลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะว่า คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับ เอฟ ซี พี่เมย์อีกคะ โอ้พระเจ้า ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil นะคะ มีความคิดถึง มีความเสน่หาคุณนะคะ คิดถึงเรื่องราว สิบแปด บวกระหว่างคุณและเขา คิดถึง ถ้าคุณและเขาเคยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกัน เขาก็คิดถึงโมเมนต์นั้นๆ คิดถึงจังหวะเวลานั้นอย่างมากมายเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วแล้วก็คนคนนี้คิดถึงคุณในเรื่องราว สิบแปด บวกนะคะ แล้วก็มีไฟเสน่หา มี passion ต่อคุณสูงมากๆนะคะ เป็นแรงดึงดูด เป็นความหลงไหลในตัวคุณที่เขาอยากจะอยู่ใกล้กับคุณ อยากจะใช้เวลาใกล้ชิดกับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะ มาดูอีกว่าตอนนี้คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร เขาชื่นชมในตัวคุณ เขาชอบที่คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ้าหญิงถือถ้วย เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ อยู่ใกล้แล้วทำให้คุณมีพลังงานดีๆที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขการที่อยู่ใกล้คุณ ทำให้เขามีพลังงานดีๆไปด้วย เขารักความสดใสน่ารักและความเป็นธรรมชาติของคุณนะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะออกมาในลุคไหนมันช่างดูสดใสน่ารัก และการที่คุณหยิบจับอะไรมาใส่ มันก็ดูเหมาะสมแล้วมีเสน่ห์น่าหลงไหลนั่นเอง เขาคนนี้รักแล้วก็หลงในความเป็นคุณนะคะ หลงในตัวตนของคุณ มาดูอีกคิดอย่างไร ไพ่ขึ้นมาทุกคน ถ้าใครเจอคลิปนี้นะ แล้วถ้าคุณรักเขานะ คนคนนั้นที่เดินจากไปอะ แล้วอยากให้เขากลับมา เพราะว่าอะไรเขารักคุณนะ ในใจของเขารักคุณมากๆเลย ถึงแม้เขาจะเดินจากไป มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาจะต้องไปสร้างตัวตน ให้ประสบความสำเร็จแล้วเขาจะกลับมา เพราะว่าอะไรความรักที่มีให้ คุณคือโลกทั้งใบนะคะ ของพี่เมย์ทำ ทำกล้องขยับ คุณคือโลกทั้งใบ คุณคือคนที่เป็นคนที่เป็นรางวัลแห่งชีวิต คุณคือเป้าหมายนะคะ หลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ เขาเป็นคนที่เลือกคุณ และนี่คือสิ่งที่เป็นบทพิสูจน์ว่าเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเมื่อเขาประสบความสำเร็จ คนที่ยังอยู่ในใจและคนคนนั้นก็คือคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ ชายใดหรือหญิงใดนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว แล้วเขายังกลับมาให้ความสำคัญนะคะ และยังมีหัวใจรักให้คุณเหมือนเดิมนะคะ แต่การที่เขาอาจจะจากไปอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ไปสร้างให้ตัวเองนะคะ มีรากฐานที่มั่นคงจะได้เป็นรากฐานของครอบครัวที่เป็นครอบครัวอันอบอุ่นและเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งนะคะ มาดูอีกว่า ตอนนี้คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณอีก มันมีนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมถึงจะมีหัวใจรักมากมายแค่ไหนถึงจะมีความพร้อม แต่มันยังมีบางเรื่องบางราวที่เขาจะต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนทุกอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นอย่างใจนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon นะคะ มันมีความคิดถึง คิดถึงมากๆ ห่วงใยมากๆนะคะ เป็นความที่คิดถึงคะนึงหายิ่งตอนค่ำคืนยิ่งนึกถึงคุณนะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น อยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน ใบนี้ขึ้นมาตอนที่เราถามตัวตนของเขาพลังงานของเขาใช่ไหมคะ แล้วใบนี้ก็ขึ้นมาขณะที่เราถามว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณ เขานั่นแหละ ไพ่ออกมาก็คือทำนองเดียวกันคล้ายกันเลยไพ่ The World คุณคือทุกอย่างของเขา ไพ่ใบนี้ The Empress เขามองว่าคุณคือคนที่มีความพร้อมที่จะสามารถเป็นคู่ชีวิตของเขาได้ คุณเป็นคนที่มีความพร้อมที่เป็นคนที่ถ้าเขาใช้ชีวิตคู่กับคุณ เขาจะมีครอบครัวอันแสนสุขและมีครอบครัวอันอบอุ่น นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนั่นเองนะคะ มาดูอีกว่าคิดอย่างไร โอ้ไพ่ The Sun ทุกคนไพ่ขึ้นมาดีมากสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ เป็นไพ่ The Empress เป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ The World พี่เมย์จะถ่ายรูปไพ่สามใบนี้ไว้แล้วทุกคนนะคะ เก็บภาพนี้ไว้ รูปไพ่สามใบนี้บอกเลยว่าประสบความสำเร็จแบบปังมากนะคะ ปังมากนะคะ ไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่แห่งแสงสว่างแห่งการใช้ชีวิต ไพ่ The World อำนาจที่เป็นอำนาจทุกอย่างนะคะ โลกนี้เป็นของคุณ ไพ่ The Empress คือคนที่มีความพร้อม เป็นคนที่มีพลังงานของการที่พร้อมที่จะมีชีวิตครอบครัวนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกสักหนึ่งใบสิคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่อยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ และ เป็นราศีกรกฎด้วยก็เป็นได้ คนคนนี้บอกเลยนะคะ อาจจะเป็นคุณเป็นเขาและไพ่ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะคุณและเขามีความแตกต่างกันมากแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่ต่อสู้ ยังไงคนคนนี้ก็จะต่อสู้แล้วฝ่าฟันนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่นักรบ นักรบถือดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันที่มีแสงสว่าง ดอกทานตะวันก็คือเปรียบเหมือนแสงตะวันนะคะ จนกว่าจะได้ชัยชนะเขาจะไม่ถอยนะคะ คนคนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ กับคน คู่นี้นะคะกับ เอฟ ซี พี่เมย์กับความรักของคุณนะคะ คนที่เดินจากคุณไปกับคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอย่างไรความสัมพันธ์ของคุณไพ่จะแนะนำว่าอย่างไรเรามาดูนะคะไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรบ้างคะ ไพ่ Romance Angel บอกว่า Soulmate อ่ะโอ้ทุกคนไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยคลิปนี้นะคะคุณคือเนื้อคู่กันนะคะคุณคุณคุณคือคู่แท้ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนไม่ว่าเขาจะเดินจากคุณไปแล้วหรือไม่ว่าจะนานแค่ไหนเขาก็จะกลับมาเพราะคุณคือเนื้อคู่นะคะยังไงเนื้อคู่ก็จะกลับเข้ามาแล้วคุณก็จะสมหวังในความรักของคุณท้ายที่สุดแล้วมันเป็นแบบนั้นสำหรับเนื้อคู่ก็จะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะคะและไพ่ Let your friend help you นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ได้เฉพาะคุณสองคนน่ะจะต้องให้เพื่อนช่วยนะคะถ้าคุณนะคะให้เพื่อนช่วยความสัมพันธ์นี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและมันจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะมาดูว่าไพ่ใบที่สามบอกว่า let go of control issue ถ้ามันมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นนะคะอย่าไปใส่ใจมันมากเพราะเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปถึงจังหวะเวลาที่ใช่ทุกอย่างมันจะลงตัวด้วยความเหมาะสมนะคะของมันเองนั่นเองมาดูอีกหนึ่งใบนะคะ The codependency ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะที่มีความรักมากมายเขาเรียกว่ามีการเสพติดคน รักของคุณโดยที่เขาเรียกว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่กับฉันหรือถ้าฉันไม่มีคุณฉันไม่สามารถที่จะมีลมหายใจอยู่ได้นั่นคือคำเปรียบเทียบนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความรู้สึกที่รักมากมายรักเหลือเกินถ้าไม่มีเธอฉันจะอยู่ได้อย่างไรประมาณนั้นเลยนะคะเรามาดูอีกสักใบว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรไพ่บอกว่า pay attention to the red flag นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องให้ความสำคัญและจะต้องใส่ใจนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นี้ลองคุยกับเพื่อนคุณก่อนแล้วก็ใช้ความรอบคอบนะคะใช้เวลานะคะที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วทำไปแล้วนะคะจะแก้ไขลำบากนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เดินทางมาจนจบคลิปแล้วนะคะสำหรับสำหรับคนที่เดินจากคุณไปตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณคุณคือคู่รักคุณคือเนื้อคู่คุณคือคู่แท้ คุณคือแสงอาทิตย์ คุณคือโลกทั้งใบของเขา นั่นคือคำจำกัดความในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ และคุณคือ The Empress คือคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยในบั้นปลายชีวิตนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เมย์ขออวยพรให้คุณจงเข้มแข็งนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในความรัก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ